สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ทุกท่านแวะเข้ามารับชมคลิปนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แอบมีไม้มาแบ่งนะคะ ก็ไม่เยอะนะคะ มีมาแบ่งเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยววันนี้จัดชุดให้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาชมหน้าไม้ก่อนนะคะ หน้าไม้นะคะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ก็จะวันนี้จะมีเทพคีรีสวยๆด้วยนะคะ วันนี้มาแบ่งนะอ่ะเดี๋ยวไปชมนะคะ วันนี้พรรณภาจะแบ่งชุดเหมือนเดิมนะคะเจ็ดต้นสามร้อยบาทรวมส่งนะคะเจ็ดต้นสามร้อยบาทรวมส่งนะ ท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์นะคะ มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า ได้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะ ยอดโอนสามร้อยบาทนะคะ ปลายทางสามร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวพรรณภาจัดส่งให้ จะส่งไปรษณีย์ไทยนะคะ ค่ะ มาชมชุดที่หนึ่งนะคะเจ็ดต้นเนาะเจ็ดต้นนะคะอ่าเจ็ดต้นสามร้อยบาทนะอ่ะมาดูต้นที่หนึ่งนะคะ จะเป็นเทพคีรีอ่าเทพคีรีเป็นบอนกาบที่ป้ายนะคะ โอ้ยพรรณภาใส่ให้เลยนะคะ ต้นนี้นะหนึ่งต้นค่ะ เทพคีรีหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็เป็นจตุรเทพนะคะอ่ะนี่ให้ชมนะคะจตุรเทพนะ น้องอ่าด่างป้ายมาแบบนี้นะคะอ่ะต้นที่สามนะคะ เป็นเมืองใหม่ค่ะ ต้นที่สามต้นที่สี่เป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์สวยอย่างนี้เลยค่ะอ่ะต้นที่ห้าเป็นเอ่อต้นที่ห้าเป็นเพชรสามพานนะคะนี่เพชรสามพานอ่าต้นที่ห้านะคะ ต้นที่หกเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนอ่าเป็นบอนใบไผ่นะคะ น้องกำลังเริ่มกัดสีนะ ต้นโตแล้วนะคะ อันนี้น้องต้นโตแล้วนะนี่ค่ะอ่าต้นที่หกแล้วนะคะ มาต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นนี้คือต้นที่เจ็ดจะเป็นโชคล่ำซำหน้านี้เลย แล้วก็ต้นสูงด้วยนะคะ ต้นโตแล้วเอาไปก็อัพกระถางแปดได้เลยนะคะ ก็ชุดที่หนึ่งก็มีอยู่เจ็ดต้นนะคะอ่าใครรับนะคะก็พิมพ์มาบอกได้เลยนะคะ ว่ารับเป็นชุดที่หนึ่งนะอ่ะเจ็ดต้นนี้นะคะเจ็ดต้นนี้นะอ่ามาชมชุดที่สองนะคะ ชุดที่สองจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีโชคล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำเหมือนกันสวยนะ น้องด่างสวยนะคะ โชคล่ำซำมีเทพคีรี เทพคีรีหน้าสวยจึ้งอย่างนี้เลยนะคะ ป้ายสวยมากนะคะ เทพคีรี แล้วก็จะมีดาราจักรวาลนะคะอ่าหน้าสวยจึ้งต้นที่สามนะคะ ต้นที่สี่จะเป็นพรมณีนะคะอ่าต้นที่สี่แล้วนะ ต้นที่ห้าจะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะกำลังมานะสีกำลังมานะคะ ฟอร์มนี้เลยนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถางเลยแหละ อันเนี้ยค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ ต้นที่หกจะเป็นเศรษฐีเรือทองนะคะ เศรษฐีเรือทอง ต้นที่หกนะ อ่ะ นี่เป็นเศรษฐีเรือทอง แล้วก็ต้นที่เจ็ดจะเป็นสวงอีสานค่ะ นี่คือต้นที่เจ็ดนะคะ สวงอีสานนะ อ่ะ มาค่ะ เอ่อ ทั้งหมดเจ็ดต้น ชุดนี้เป็นชุดที่สองนะคะ อ่ะค่ะ มาชุดที่สามนะคะ ชุดที่สามมีอะไรบ้าง มีน้ำเมืองนนท์นะคะ หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นวันเสาร์ นะคะ หนึ่งต้น ถัดมาจะเป็นวันอังคารค่ะ วันอังคารสีชมพูนะคะ หนึ่งต้น ค่ะ แล้วก็จะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ หนึ่งต้น มีพรรัตนะนะคะ หนึ่งต้นหน้าสวยๆ แล้วก็จะเป็นเพชรสามพานนะคะ เพชรสามพานนะ อ่ะ ถัดมาต้นสุดท้ายนะคะ ต้นสุดท้ายเป็นราศีเมษนะคะ ราศีเมษหนึ่งต้นนะคะ ค่ะ ราศีเมษค่ะ ค่ะ ชุดนี้เป็นชุดที่สามนะคะ ค่ะ มาชมชุดที่สี่นะคะ ชุดที่สี่นะ อ่ะ มา ชุดที่สี่เป็นอะไร ดาราจักรวาลแผงนะคะ ดาราจักรวาลแผงต้นที่หนึ่งค่ะ เอ่อ เล็บมังกรนะคะ ต้นที่สองนะคะ เล็บมังกรต้นที่สองนะ อ่ะ นี่นะคะ สวยจึ้งขนาดนี้เลย อันนี้เทียนหยด นะคะ อ่ะ อันนี้คือต้นที่สองนะคะ อ่ะ ต้นที่ <coughs> ต้นที่สามนะคะ เป็นเทพคีรีนะคะ นี่น้องป้ายมาอย่างนี้เลยนะ เทพคีรีสวยมาก ต้นที่สี่นะคะ เป็นราศีเมษนะคะ อ่ะ น้องมีความด่างนะ อ่ะ สี่ต้นแล้วนะคะ ต้นที่ห้าเป็นโชคล่ำซำค่ะ โชคล่ำซำค่ะ อ่ะ โชคล่ำซำนะคะ อ่ะ ต้นที่หกเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณ อ่ะ น้องสวยนะ อ่ะ ต้นที่เจ็ดนะคะ เป็น อ่า มณีล้อมเพชรค่ะ นี่ ต้นที่เจ็ดไปอัพกระถางแปดได้เลยนะคะ อ่ะ นี่คือชุดที่สี่นะคะ มาค่ะ มาต่อชุดที่ห้านะคะ ชุดที่ห้านะ มีอะไรบ้างนะคะ อ่ะ มี จะมี เอ่อ ดาราจักรวาลแผงนะคะ หนึ่งต้นนะ นี่ อันนี้น้องสวยอยู่นะคะ ป้ายสวยนะ ด่างสวย อ่ะ ราศีเมษนะคะ ราศีเมษหนึ่งต้นเนาะ อ่ะ แล้วก็จะเป็น เทพคีรีนะคะ ต้นที่สาม แล้วก็จะเป็นหลวงปู่แหวนนะคะ ต้นที่สี่ ต้นที่ห้าจะเป็นเศรษฐีสุพรรณนะคะ เศรษฐีสุพรรณต้นที่ห้านะอ่ะสวยอยู่นะ ต้นที่หกเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนต้นที่หกนะ สีน้องกำลังมาอย่างนี้นะคะ ต้นที่หกนะอ่ะ ต้นที่เจ็ดเป็นอะไรโอ้สวยมากๆ ต้นที่เจ็ดนะคะ ต้นสุดท้ายจะเป็นเดทินี่นะคะ เดทินี่นะ น้องสวยมากเลยนะคะกำลังใบหลอดใหม่ออกมาสวยมากค่ะอ่ะเจ็ดต้นชุดนี้เป็นชุดที่ห้านะคะ ใครรับชุดที่ห้าก็ พิมพ์มาบอกนะคะ ค่ะมาต่อชุดที่หกนะคะอ่ะชุดที่หกมีอะไรบ้างนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่หกชุดชุดที่หกก็จะมีราศีเมษนะคะ ราศีเมษหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นเดทินี่นะคะ เดทินี่ต้นที่สอง ต้นที่สามเป็นพรรัตนะนะคะ สวยเลยนะคะ พรรัตนะ ต้นที่สี่เป็นดาราจักรวาลแผงนะคะอ่ะ ต้นที่ห้าเป็นเพชรจอมใจนะคะ เพชรจอมใจหน้าสวยอย่างนี้เลยอ่ะ ต้นที่หกนะคะหกจะเป็นเทพจุตินะคะ เทพจุตินะ อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถางเลยนะคะ นี่ เทพจุตินะคะ แล้วก็ต้นที่เจ็ดจะเป็น จรัสจันทานะคะ จรัสจันทาน้องมีความด่างนี้นะคะ มีสามใบ นี่คือชุดที่เจ็ดเอ้ยชุดที่หกนะคะ ขอโทษทีค่ะ ชุดนี้ชุดที่หกนะคะ ค่ะมา ชมชุดที่เจ็ดนะคะ ชุดที่เจ็ดมีอะไรบ้างอ่ะต้นแรกเลยนะคะ เป็นดาราจักรวาลนะ ดาราจักรวาลค่ะหนึ่งต้นนะคะ แล้ว ต้นนี้นะคะเป็น ดาราจักรวาลแผงนะคะ ดาราจักรวาลแผงนะอ่ะมีทั้งหน้าชมพูแล้วก็หน้าแผงนะคะให้ ถัดมาจะเป็นพรมณีนะคะ พรมณีหนึ่งต้น แล้วก็เป็นราศีเมษนะคะ ราศีเมษอ่ะสี่ต้น ต้นที่ห้าจะเป็นสวงอีสานนะคะอ่ะต้นที่ห้านะ ต้นที่หกจะเป็นเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงต้นที่หกค่ะ ต้นที่หกเป็นเฮงเฮงค่ะ อันนี้เริ่มมาสีชมพูแล้วนะคะอ่ะ ต้นที่เจ็ดจะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงอ่ะชุดนี้เป็นชุดที่เจ็ดนะคะ
ค่ะมาชมชุดนี้เป็นชุดที่แปดนะคะแปดมีอะไรนะคะมีเก้าแต้มหนึ่งต้นนะคะแล้วก็ทศกัณฐ์นะคะแล้วก็สองฝั่งโขงนะคะแล้วก็พรมณีค่ะราศีเมษนะคะแล้วก็กาสลองต้นนี้กาสลองนะคะ ถัดมาต้นสุดท้ายจะเป็นปักษาพนาวันนะคะ ชุดนี้เป็นชุดที่แปดนะคะ
อ่ามาชมชุดที่เก้ากันค่ะ ชุดที่เก้ามีอะไรนะคะ มีอะไร ชุดที่เก้าพรรณภาให้อ่าเก้าแต้มนะคะหนึ่งต้นนะนี่เก้าแต้มสวยๆอย่างนี้เลยนะคะหนึ่งต้น แล้วก็ต้นที่สองเป็นราศีเมษนะคะ ต้นที่สามเป็นมณีล้อมเพชรแผงค่ะ ต้นที่สี่นะคะเป็นเนตรนาง แล้วก็ต้นที่ห้าจะเป็นทศกัณฐ์ต้นที่หกจะเป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรนะ ต้นนี้นะคะเป็นชินบัญชร แล้วก็ต้นที่เจ็ดนะคะเป็นเอ่อเป็นเท้าทศรถค่ะ ชุดนี้คือชุดที่เก้านะคะ มาค่ะ ชุดที่สิบ ชุดสุดท้ายแล้วนะคะ พรรณภาก็แบ่งสิบชุดเหมือนเดิมค่ะ ต้นนี้นะคะน้องชื่อว่าเพชรติวานนท์นะคะ เพชรติวานนท์สวยไหมคะนี่สวยนะ เพชรติวานนท์แผงนะคะ ต้นนี้นะน้องเป็นเพชรติวานนท์แผงหนึ่งต้น แล้วก็จะมีทศกัณฐ์ค่ะหนึ่งต้น อ่ามีเพชร เอ่อมณีล้อมเพชรนะคะ แล้วก็จะมีพรพระร่วงนะคะ พรพระร่วงหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นราศีเมษนะคะ ราศีเมษอ่ะห้าต้นแล้วนะคะ ต้นที่หกนะ ต้นที่หกจะเป็นกาสลองนะคะ กาสลอง ต้นที่เจ็ดจะเป็นสองฝั่งโขงนะคะ สองฝั่งโขงอ่ะ ชุดที่เจ็ดนะคะ ไอชุดที่สิบนะคะ ชุดนี้นะอ่ะ มีเจ็ดต้นนะคะค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พรรณภาก็มีไม้มาแบ่งสิบชุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะเอ่อยอดโอนสามร้อยบาทนะคะ ยอดปลายทางสามร้อยยี่สิบ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบหรือถูกใจชุดไหนทักมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ